พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้พามากินอาหารที่ไม่ได้พบบ่อยในเวียดนามนะครับ ก็คือ Ca Ri Vit นะฮะ Ca Ri Vit ก็คือแกงกะหรี่เป็ดนะฮะ vịt ก็คือเป็ดนะฮะ con vịt ก็คือตัวเป็ด นี่ครับ เห็นป้ายเห็นว่าไฟมันแสงสะท้อน Hôm nay Ca Ri Vit นะฮะ Hôm nay ก็คือ Ca Ri Vit ก็คือวันนี้มี แกงกะหรี่เป็ดนะฮะส่วนงานไม้ก็มี หูติ๋ว เมี่ยนวิดนะฮะแฮวก็คือพรุ่งนี้แหละจะมีก๋วยเตี๋ยว เป็ดกับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับหมูอะฮะแฮว เนี่ยนี่ก็กะหรี่เป็ด ความจริงมีกินได้กับ บันหมี่ก็คือกินกับขนมปังนะแต่ว่า ผมสั่งกินกับบุญนะฮะ เนี่ยก็บุญทั้งหมดราคา30,000เท่าไหร่ล่ะ ประมาณสัก50 บาทนะ เส้นค่อนข้างจะติดกัน ลองไปเป็ด อันนี้เป็นมันนะมัน เข้าใจเป็นมันเทศแล้วก็นี่ตัว เป็ดนะครับเนื้อเป็ดมาเป็นชิ้นๆใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้เป็นราดพริกเปรี้ยวๆนิดนึง สีสวยดีครับ นี้มีเครื่องให้ปรุงถ้าจะทาน ก็จะเอาเกลือกับพริกไทยเนี่ย บีบมะนาวใส่ถ้วยนะฮะช่วยจิ้ม ครับแกงกะหรี่ข้าว ขนมจีนกะหรี่เป็ดเวียดนามครับ
Để chỗ ơi, đế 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 đế.